สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่องจอน ทูป CHANNEL และในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปกันที่ วัดถ้ำดาวเขาแก้ว อำเภอมวกเหล็ก แห่งจังหวัดสระบุรี และที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่คือท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่อยู่บริเวณหน้าบันไดทางขึ้นเขา กราบสักการะกราบขอพรกราบสาธุกันครับ ไป เราเดินขึ้นถ้ำเพื่อไปกราบองค์พญานาคและชมความสวยงามของถ้ำกัน เราก็เดินกันมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วครับ บันไดที่นี่จะมีกันประมาณไม่เกิน200ขั้นนะเพื่อนๆ เดินสบายๆกันอยู่ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงหน้าถ้ำองค์พญานาคกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาทำไมเป็นคติธรรมที่หลวงพ่อประทวน อดีตเจ้าอาวาสวัดถ้ำดาวเขาแก้วได้ทิ้งเอาไว้ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะมาทำไมมาแล้วได้อะไรผมก็เลยเดินเข้าถ้ำมาแล้วครับ กราบสาธุสักการะและขอพรองค์ปู่พญานาคราชครับ และบริเวณนี้ก็จะมีผู้คนมานั่งสวดมนต์และทำสมาธิกันเยอะแยะมากมายครับ ดูเข้มขลังดี และเมื่อเราเดินผ่านบริเวณที่สวดมนต์มาก็จะมีโถงถ้ำให้เราได้เดินกันเข้าไปอีกครับ กว้างใหญ่และสวยงามมากๆ ก็จะมีองค์พระพุทธรูปให้เราได้กราบไหว้และขอพรกันเยอะแยะมากมายครับ องค์ปู่พญานาคเก้าเศียรกราบสาธุครับ อีกด้านหนึ่งก็จะมีองค์ปู่พญานาคเจ็ดเศียรสีทอง กราบสาธุอีกครั้งครับ ภายในถ้ำนี่ก็จะประดับไปด้วยไฟแสงสีบวกกับหินงอกหินย้อย พอเข้ากันสวยงามมากๆ หินงอกหินย้อยนับร้อยนับพันปีสวยงามเหลือหลาย ไปเราเดินต่อเข้าไปถ้ำด้านในกัน พอเราเดินกันมาได้สักพักเราก็จะมาถึงตรงที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปปางพระมหาจักรพรรดิ กราบสาธุกราบขอพรกันครับ ไปเดินไปกันต่อเข้าไปในถ้ำโถงใหญ่ข้างในกันดีกว่า ต้องมุดกันเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆแคบมากๆถ้ามุดเข้ามาแล้วเราก็จะเจอรอยพระพุทธบาทให้เราได้กราบไหว้ขอพรกันเป็นที่แรกครับ และถ้าเราเดินลงบันไดมาจากตรงรอยพระพุทธบาท เราก็จะมา เจอก้อนหินกลมๆก้อนใหญ่ที่เรียกว่าสะดือของถ้ำหรือว่าจุดศูนย์กลางของถ้ำครับ ไปเพื่อนๆ เราไปโถงถ้ำห้องต่อไปชั้นต่อไปกันต่อดีกว่า ถ้าขึ้นมาแล้วโถงถ้ำต่อไป ก็จะมาถึงจุดตรงที่สักการะกราบขอพรเจ้าแม่กวนอิมกันครับ แอบดูหลอนๆน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย และนี่คือไฮไลท์ signature ของวัดนี้ครับ ที่มาของคำว่าถ้ำเป็นดาวเขาเป็นแก้ว และนี่คือถ้ำดาว วัดถ้ำดาวเขาแก้ว หรือที่เขาเรียกกันติดปากว่า เกล็ดขององค์พญานาค ไปดูความสวยงามความมหัศจรรย์ใกล้ๆกันอีกครั้งครับเพื่อนๆ และนี่คือจุดไฮไลท์จุด signature อีกจุดหนึ่งของวัดนี้ครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าเขาแก้ว แห่งวัดถ้ำดาวเขาแก้วครับ นี่ถ้าเพื่อนๆใช้ไฟฉายส่องที่ถ้ำนี้นะ แสงจะทะลุเข้าไปเลย ใสเหมือนแก้วเลยเพื่อนๆ เสียดายที่ผมไม่มีไฟฉาย ผมจะส่องให้เพื่อนๆดู มาชมความสวยงามรอบๆถ้ำกันอีกครั้งครับเพื่อนๆ แต่จะมืดๆนิดนึงนะเพื่อนๆ ด้วยความเป็นถ้ำครับ และที่สุดท้ายที่ผมจะพาเพื่อนๆมากราบไหว้กราบขอพรกันก็คือศาลแม่ละอองเกตแม่ละอองแก้ว อันศักดิ์สิทธิ์อันโด่งดังของวัดถ้ำดาวเขาแก้วแห่งนี้ครับเพื่อนๆ ประวัติของแม่ละอองเกตแม่ละอองแก้วยาวมากๆ ถ้าเล่าก็คงไม่หมด แอบดูหลอนๆน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย และนี่คือบริเวณศาลของแม่ละอองเกตแม่ละอองแก้วครับ ชุดไทยจากการแก้บนเต็มไปหมดเลย ก็จบกันแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องจอนทูป Channel ด้วยนะครับ และกดสนับสนุนรายได้ทุกช่องทางให้ช่องจอนทูป Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ